วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ที่มีหน้าที่ให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีความแตกต่างกันทั้งด้านครอบครัว โอกาส และฐานะทางเศรษฐกิจ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติควบคู่ไปกับการบูรณาการเป็นองค์รวม ที่มีคนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาอย่างจริงจัง มุ่งสู่ความยั่งยืน การดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการในกิจกรรมต่างๆ ครบทั้ง 4 กิจกรรม ได้แก่ การเพาะปลูก การประมง การปศุสัตว์ และการจัดการสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อช่วยในการเผยแพร่ความรู้ แนะนำนักเรียนนักศึกษาให้สามารถนำกิจกรรมโครงการไปต่อยอดกับครอบครัวได้ ตลอดจนขยายผลสู่ชุมชนนำไปใช้ในการปฏิบัติ โดยวิทยาลัยได้นำเอาองค์ความรู้ที่ได้มาดำเนินตามโครงการชีววิถี ถ่ายทอดองค์ความรู้ชีววิถี สู่นักเรียนนักศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ซึ่งทางวิทยาลัยได้ขยายผลสู่ชุมชนคือ ชุมชนบ้านพระธาตุสร้างแค่หมู่ที่ 19 และชุมชนบ้านดงเรือง นักเรียนนักศึกษาได้รับองค์ความรู้ตามโครงการชีววิถี จากการเรียนรู้และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้จริง ซึ่งได้ลงมือปฏิบัติเอง มีนักเรียนแกนนำ ครูแกนนำ และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้มาปฏิบัติ ในการดำเนินกิจกรรมครบทั้ง 4 กิจกรรมได้อย่างถูกต้อง และการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเรียกว่า EM ในทุกกิจกรรมของโครงการ การจัดทำแปลงสาธิตภายในวิทยาลัย ทำเลที่ตั้ง การจัดภูมิทัศน์ของวิทยาลัย มีการจัดภูมิทัศน์ที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เหมาะสำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม หลักฐานความต่อเนื่องในการดำเนินงาน วิทยาลัยได้สรุปผลการดำเนินงาน มีบัญชีรายรับรายจ่าย มีการรวบรวมเอกสารเผยแพร่โครงการ สู่ครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านการเพาะปลูก ในแปลงสาธิต วิทยาลัยได้แบ่งออกเป็นสัดส่วน และปลูกพืชที่หลากหลายอย่างเป็นระบบ ผักทุกแปลงจะมีการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเรียกว่า EM บำรุงต้นพืช ทั้งปุ๋ยแห้งหรือโบกาชิ เพื่อใช้ปรับปรุงดินให้ร่วนซุย ด้านการเลี้ยงสัตว์ วิทยาลัยของเรามีการเลี้ยงสัตว์ 2 ประเภท ได้แก่ หมูหลุมและไก่ ไก่แบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ ไก่พันธุ์ไข่ และไก่ดำภูพาน มีการใช้จุลินทรีย์ EM ผสมในอาหารและน้ำสำหรับเลี้ยงหมู และหลุมปลวก เพื่อลดต้นทุนในการให้อาหารไก่ และการใช้จุลินทรีย์มาใช้ทำความสะอาดโรงเรือน รดราดกำจัดกลิ่น ด้านการประมง มีการเลี้ยงสัตว์2ประเภทคือ ปลาและกบ ปลาแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ ปลาดุกและปลาหมอ มีการใช้จุลินทรีย์ EM มาผลิตอาหารปลา และบำบัดในบ่อ รวมไปถึงการใช้ EM บอลหรือดังโงะ ช่วยในการย่อยสลายโคลนตะกอน ลดแอมโมเนียในบ่อ สร้างไรแดง และแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารของปลา ด้านสิ่งแวดล้อม วิทยาลัยมีการใช้จุลินทรีย์ EM มาใช้ประโยชน์ในด้านของสิ่งแวดล้อม ภายในห้องน้ำห้องส้วม เรามีการใช้จุลินทรีย์ EM มาทำความสะอาดเพื่อกำจัดกลิ่นสกปรก ทำความสะอาดทั้งในและภายนอกอาคาร นอกจากนี้ทางวิทยาลัยได้นำเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแจกันไม้ไผ่ ถังพิทักษ์โลก โรงอาหารมีถังพิทักษ์โลกไว้เพื่อหมักเศษอาหาร โดยใช้จุลินทรีย์ EM และใช้จุลินทรีย์ EM รดราดทางระบายน้ำทิ้ง นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรในวิทยาลัยนำไปขยายผลที่บ้านหรือชุมชนใกล้เคียง นักเรียนนักศึกษาได้นำโครงการไปขยายผลในครอบครัว คิดค้นนวัตกรรมต่างๆ คือระบบเกษตรแม่นยำมาใช้ในโครงการ การบริหารชีววิถีในสถานศึกษา ทางวิทยาลัยได้มีการจัดทำเอกสารสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา รวมถึงการเผยแพร่ให้ความรู้ในพื้นที่ต่างๆ และมีการประชาสัมพันธ์ผ่าน 3 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์วิทยาลัย เพจ Facebook และผ่านแพลตฟอร์ม TikTok
วิถีวิทยาลัยการอาชีพหนองหานมีเนื้อที่ทั้งหมด 1 งาน แบ่งเป็น 4 องค์ประกอบด้วยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการดำเนินงานของโครงการมีความต่อเนื่อง ยั่งยืน และส่งผลดีในระยะยาว วิทยาลัยการอาชีพหนองหานจึงไม่หยุดที่จะพัฒนาและสานต่อโครงการ เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ ลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ ส่งผลให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยความพอเพียง
จากการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของวิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะครับ เราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติใน 4 กิจกรรม คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการเพาะปลูก เรื่องของประมง และเรื่องของปศุสัตว์ เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับ สวัสดีครับ